บริษัท สมายฟาร์ม ฟู้ดแอนด์เซอร์วิสครับ เราเป็นโรงงานนะครับ แล้วก็ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายนะครับ สินค้าแปรรูปของเกษตรนะครับ โดยที่เรามี Product Champion ก็คือเฟรนช์ฟรายที่ทำมาจากถั่วเขียวทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไทยฟราย จุดเริ่มต้นนะครับที่เราจะผลิตเฟรนช์ฟรายออกมาครับ เราโฟกัสที่วัตถุดิบเป็นหลักครับผม
เราโฟกัสไปที่ สอง แกนนะครับ แกนแรกก็คือเรื่องของคุณภาพ และแกนที่ สอง คือเรื่องของคุณค่านะครับ ในเรื่องของคุณภาพครับก็อาจจะเป็นเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวของเราเนี่ยครับเรามีการทดลองสายพันธุ์เดียว สอง สายพันธุ์มาผสมกัน เพราะฉะนั้นแล้ว sample space เนี่ยมันจะเยอะมากกว่าจะมาเป็นเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวของเรานะครับในส่วนของคุณค่าครับเราซื้อถั่วเขียวจากพี่น้องของเราชาวเกษตรกรนะครับซื้อในราคาตลาดเพื่อให้ทุกคนนะครับอยู่ในสาย value chain ได้อย่างยั่งยืนครับ
จุดที่สำคัญที่สุดเราเป็นเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวที่ไม่พบสารก่อมะเร็งนะครับ สารที่ชื่ออะคริลามายนะครับ นั่นหมายความว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ สามารถทานเฟรนช์ฟรายถั่วเขียวได้แบบไม่รู้สึกผิด แถมยังมีคุณประโยชน์ได้รับจากเม็ดถั่วเขียวเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับผม